เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota corolla ครับรถปี เก้าสิบห้า Toyota สามห่วงทนหายห่วงครับบอดี้สวยไม่มีชนหนัก รถเดิมๆ ราคาเพียง สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย สีสันก็มีตำหนิริ้วรอยบ้างครับก็ตามอายุการใช้งานครับเดิมๆบางๆถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็คุ้มค่าแน่นอนครับ สองหมื่นหกพัน บาท รุ่นนี้อึดทน พิกัดดูรถอยู่รังสิตครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อกันโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ล้อแม็กโตโยต้าครับเป็นแม็กของโตโยต้าเลยเดิมๆ เบาะผ้าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ห้องเครื่องก็เดิมเช่นกันนะครับคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เครื่องเกียร์ดีขับได้สบาย พิกัดดูรถอยู่รังสิตครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ